มาตอนแรกนี่ที่มาผู้นำไปเนาะ
ครับ
ก็ว่าเออฮื้อได้ฮื้อได้ เก็บคน500คน200เอาแบ่งการรถ ติดเดี๋ยวไปสั่นไปอย่างท่านทนายมาเนาะ
ครับ
ทนายมาก็เอาไปเลี้ยงเพื่อนที่เพื่อนมาก็เก็บเงินหมู่พวกที่ไปประชุมกันเนี่ยกะ
ครับ
ก็ได้หลายนะ
อืม
เพื่อนก็มากัน7-8 คนพุ่น
อืม
ทนายยังถ่ายบัตรอันนี้ของยายไปเลยเนี่ยบัตรแคมเนียมอะ
ครับ
ก็บ้านเป็นได้ตั้งประเดี๋ยว
อืม
หายจมหายจ่อย
คือคดีก็ยังไม่คืบหน้า
เออคดีก็บอกคืบแน่
อืม
ยังอยู่ในขั้น
ยังอยู่ในขั้นอันนี้
สืบพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
อืม
ล่าประเดี๋ยวนี้เรื่องเจ็บเรื่องเป็นนี่มันหนักขึ้นทุกวันน่ะ
อืม
กระดูกเขามันลั่นพับๆเด้อ มันลั่นเลยนะ
อืม
หัวเขานี่เขายังย่างไปไกลๆย่างมาได้แล้วมันมีจักรยานไปมาได้
อืม
เจ็บแป๊ะ เจ็บหมด มาขอยา
อืม
แคดเมียมที่เป็นกระดูกตัวนี้เนาะ
ครับ
ถามว่าใครบอก <laughs> นางพยาบาลนะใครบอกแคดเมียมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง นางพยาบาลนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแคดเมียมเนี่ยอ้าวมันมีออกวัดมาได้ได้ตัวเองเนาะ
อืม
จะไปบอกว่ามีไงได้ยาย
ตรวจทีหลัง
บอกว่ามีก็โดนติอ่ะ
อืม
ทางบนเขาก็มาติกะ
คือเหมือนผมกำลังเข้าใจว่า ตอนนี้หน่วยงาน อนามัยไม่ถึงว่าโรงพยาบาลกำลังจะโกหกชาวบ้าน
เออ
กำลังจะปกปิด
แม่นแม่น
อืม
ไม่ใช่ว่า
ในความเข้าใจของเราว่าทำไมคิดว่า พยาบาลหรือโรงพยาบาลกำลังปกปิดเราครับ
มันต้อง มันคนใหญ่ๆอะแบบเขาปกปิดกันเลยเนี่ย
อืม
คนใหญ่ๆอะ
ครับ
หมู่เฮาคนปากน้อยเขาน้อยไปเกี่ยงมันได้
อืม
เป็นแบบบ่มีก็บ่มีนะ
อืม
อย่างนี้ก็พูดไม่ถูกนะพูดไม่ได้
ใบตรวจเลือดเขายังมีขนาดนี้เนี่ยเขาแค่แบบนี้แล้วก็
เป็นเหตุเป็นผลนะ
นาก็ทำนาไม่ใช่หรอ
เนี่ยอย่างไร
ถ้าเราไม่ทำนาแล้วเราจะ
ทำเข้ามา
อืม
มีอะไรใส่ให้หมด
มานั่งด้วยกันช่วยกันพูดก็ได้เออสองคนอ่ะ
อะไรใส่ให้หมด
อืมเอา
นา ได้แล้วบอ
อืม
นานี่มันต้องทำเนาะมันเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งอะทำนาเสร็จแล้ว มันก็ต้องปลูกถั่ว
อืม
ปลูกกระเทียมคือปัจจัย
อืม
ถั่วนั่นอะถั่วเหลือง
อืม
หน้าแรงเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ทำสองอย่างเราจะกินอะไร
มันเป็น
เราเป็นคนเกษตรภาคเกษตรอะ
ครับ
แต่ผาแดงนี่เขาไม่มาเยี่ยมหรอก เขาจะมาดูแล เขาบอกว่าถ้า อันนี้เขาก็มาดูแลที่วัด เขาแค่มาเทปูนให้
อืม
ดูแลวัดโรงเรียน
ครับ
อย่างอนามัยเนี่ยเราไม่รู้เลยที่เขาเอาเงินมาให้เนาะ
ครับ
เวลาไปต่างจังหวัดเขาบอกว่าจะให้คนละ800
อืม
ทีนี้ อย่างคนแก่ที่ ที่ไปโรงพยาบาลแม่สอดให้คนละ50 บาทให้ค่ารถ แต่ก็อนามัยก็ ให้ไม่ถึง ให้30 บาท ถ้าไปที่เชียงใหม่มีอยู่คนหนึ่งเขาบอกนะที่ประชาคมที่วัดเขาบอกว่าเงิน800เขายังไม่ให้เลยเขาให้แค่700ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่คนที่เป็นมะเร็งนะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นประท้วงกัน แต่ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนทีนี้เขาประท้วงกันอีกว่า ผาแดงเขาเอามาช่วยเหลือ เขาไม่ให้เขาบอกว่าปีต่อปีเขาให้ถ้าเขาให้แล้วไปใช้แล้วมันหมด ทีนี้เขาก็ทะเลาะกันสองฝ่ายเนี่ยเพิ่งรู้ ทะเลาะกันว่าต้องให้เขาสิเขาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ฝ่ายไหนกับฝ่ายไหนครับไปบอกสองฝ่าย
ฝ่ายอมตกับ อนามัยไม่ให้อ่ะ ก็ได้เห็นคนแก่หลายๆคนที่ไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าให้50 บาท ต้องถ่ายเอกสาร
ครับ
เอกสารที่เกี่ยวกับถุงยาเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ ถ่ายแล้วถ่ายเล่าอันนี้เคยเหมือนกันนะ
ครับ
ที่12 บาทต่อปีไม่เห็นได้ แต่ตอนนี้เก็บไม่ได้ละใครใครก็ไม่ ทำตามแล้ว
แล้วไม่ให้เขาเงินไปไหนล่ะ
ไม่รู้แล้วทีนี้เขาบอกว่า ถ้าช่วยเหลือกันในหมู่บ้านเนี้ยอย่างเราเป็นคนแบบอยู่ดีมีสุขเขาไม่ให้ เงินนะ ไปต่างจังหวัดไม่ให้เอาไปให้คนที่ไร้ ที่ไม่มีอะไรจะกิน ไปช่วยเหลือแบบนั้นแต่หมู่บ้านนี้ไม่ยอม ก็เลยไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเหลือกันเลยที่ มันเดือนละบาทเนาะเดือนละบาท ปีหนึ่งมัน12 บาทต่อคน แต่ไม่เอาแล้วตอนนี้
ที่มันนี่คือบริษัทเขาให้
เขาเอามาช่วยเหลือเหมือนกันเนาะ
มันไม่ใช่มันพูดยังไม่ถูกหรอก คือว่าเงินนั้นเขามีอยู่แล้ว เงินที่ว่านะอนามัยมีแล้วแต่อนามัยมาขอเก็บ คนละบาทหรืออะไรเนี่ย
บาทที่มาเป็นของเรา
เดือนละ
บาท
อะไรเนี่ยคือไปสมทบเขา อันนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่เอาชาวบ้านเขาไม่เอาเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินที่นั้นเขาก็เลยเก็บไว้ไม่ยอมจ่าย
เวลาเขาช่วยเหลือเฉพาะคนที่ มีเงินน้อยๆอย่างเฮานี่เขาบ่ฮื้อเนี่ย
เอาอย่างนี้ไอเรื่องตรงนี้เนาะ ความชัดเจนเนาะ เงินมันเป็นเงินสองก้อนนะครับอย่าเข้าใจผิดเพราะว่า